ลำดับต่อไปครับเอาฤกษ์เอาชัยขอนิมนต์ท่านพระครูวินัยธรยุทธภพ อรรถยุตโตนิสิตคณะครุศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งสาขาวิชาการสอนภาษาไทยได้ขับเสภาเปิดงานไม่ทราบว่า พร้อมหรือยังพร้อมนะครับมีไมค์อยู่ตรงนู้น ข้างบนเลยครับถึงจะเด่น <laughs> สแตนนี่ผมจองแล้ว
เออเออ เออ ภาษาไทย งดงามด้วยน้ำเสียง ถ้อยเรียบเรียงหวานหู ไม่รู้ หาย สื่อความคิด สื่อความรู้สื่อแทนกาย สื่อความหมายด้วยภาษา น่าชื่นชม เกิดเป็นไทยภาษาไทยเขียนให้คล่อง กฎเกณฑ์ต้องรู้ใช้ ให้เหมาะ สม จะพูดจาน่าฟังทั้งนิยม เจ้าคารมเขาจะหมิ่นจนสิ้น อาย ภาษาพูดสนทนาพูดจาทัก เป็นสื่อรักสื่อสัมพันธ์ สื่อความ หมาย แม้นพูดดีมีคนรักมักสบาย แต่พูดร้ายส่อเสียดคลนคน ก็เกลียด กัน เอ วัฒนธรรมล้ำค่าภาษา สวย ทุกคนช่วยออกเสียงรอ ขอสร้าง สรรค์ แม้นออกเสียงเป็นรอ เป็นลอกัน ย คนจะยันชาติเราไม่เข้า ที สละเอือเป็นเอีย ฟังเพลียนัก บอกที่รักช่วยซื้อเกียร์ที่ร้าน นี้ ขอชมเชยจะเชยแท้แม่พาที วอนน้องพี่ต้องช่วยกัน จันลง ไทย ผมได้เลิกแต่งงานในวันนี้ เป็นเลิกดีเลิกงามยามสดใส ออกเสียงเลิกเป็นเลิกครั้งคราใด คงทำให้สื่อสารผิด คิดเสีย ได้ ภาษาไทย งดงามด้วยความคิด แม้นอ่านผิดก็เขียนผิดคงเสีย หาย เขียนอ่านไทยให้ถูกด้วยช่วยผ่อนคลาย สื่อทั้งหลาย ต้องช่วยกัน นั่นอีกเงอ แรง ขอบคุณครับ
ต้องมีคนเบิกครับที่จบไปก็เป็นน้ำเสียงของพระครูวินัยธรยุทธภพอัธยุตโต นับว่าเป็นเพชรเม็ดงามของนิสิตคณะครุศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งเลยทีเดียว ฟังแล้วขนพองสยองเกล้านะท่าน <laughs> ต่อไปนี้ท่านจะได้ รับ ชม ภาพยนตร์ฟอร์มช้าง <laughs> ไม่มีฟอร์มยักษ์นะเรื่องนี้ไม่มียักษ์นะท่านภาพยนตร์ฟอร์มช้างเรื่องเรื่องอะไรสิเรื่องอะไรขุนช้างขุนแผน ตอนขุนช้างถวายฎีกานะครับที่เดินขึ้นไปก่อนหน้านั้นก็คือขุนช้างนะท่าน <laughs> เอกลักษณ์ของขุนช้าง เตรียมพร้อมนะ
แม่รออยู่ตรงนี้สักครู่ก่อนนะ
ไม่ไม่ได้ยิน ลูกจะไปไหน
ไปตามพ่อจ้ะแม่
จ้ะ ฉันมีนามว่านางวันทอง เมื่อก่อนชื่อนางพิมพิลาไลย แต่ทุกคนไม่ต้องรู้จักหรอกค่ะ
เอา
ว่าทำไมถึงเปลี่ยนชื่อ แต่ตอนนี้ลูกพาย พามารอพี่แผน พี่แผนอยู่ไหนก็ไม่รู้
พี่แผนขา
พี่แผนขา
<laughs>
ทำไมลูกพายไปนานเหลือเกิน
พี่แผน นี่พี่แผน วันทองเอาไม้ให้ขุนแผนด้วย อิ๊ว อยากจะถามขุนแผนทรงผมได้มาแต่ไหน
ไงบ้างสบายดีไหม
ข้าควรจะถามพี่มากกว่า อยู่ในคุกตั้งนาน ทำไมรูปร่างถึงอ้วนท้วนสมบูรณ์อย่างนี้ล่ะพี่
เขาขุนมาเดีย
เขาขุนหรือว่าไปทำอะไรมา
ขุนจ้ะ ขุนเหมือนหมาเลย
ตัวข้านั้นมีนามว่าขุนช้าง รูปร่างพอประมาณโอโถเหมือนโอ่งหนึ่งใบ ข้ามีบริวารข้าทาสมากมายวันนี้ เดี๋ยวผมจะไปหานางวันทองนะหลวงพี่นะ หลวงพี่เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะเออ
ได้ประชุม
บัดนั้นก็จะได้เดินไปบ้านนางวันทองโอ้ยจะแงหาอยากคิดถึงคิดถึงนางวันทองแทบใจจะขาด แม่นางน้อยจะเป็นยังไงบ้างเนาะแม่นางน้อยของเราเนี่ยนะฮะ โอ้ย
ประชุมไม่ได้ประชุมไม่ได้ทำอะไรออกเลย
แดดร่มลมตกดีจริงๆเฮ้ยกลัวอะไร
มาวันนี้วันเดียวเร็ว
บัดนั้นได้ขึ้นเรือนแม่วันทองจ้า แม่วันทอง
ภาษาไทยไม่มีสักอย่าง
ใครอยู่ในบ้านน่ะจะเข้าไปแล้วนะ
ไม่มีจ้า
บัดนั้นถึงข่าวได้ดีจะเข้าไปหานางวันทองซะหน่อย
มาซอยรับมุกซื้อๆเด้อ
ปะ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  ไอ้แผน
ว่าจังใด
เจ้าบังอาจมาอยู่กับนางแม่วันทองของข้าได้อย่างไร
ก็เมียของข้าน่ะ
เมียข้าไม่ใช่เมียเอ็งเอ็งมันมาทีหลังเอ็งมันจน
เองรู้ได้ไงข้าได้ก่อนเอง
มึงไปได้กันตอนไหน
ก็ลูกของข้าไง
ได้กันท่าไหน
กูก็มีลูก ลูกกุมาร มีลูกกุมารตามมาด้วย
ไม่จริงไม่แผน
บังอาจแล้วโสโหโสหาวแล้วสองคนมันดูดีดูดีกันกอดกลมเกลียวกันเลยชาวบ้านเขาเห็นกันทำยังไงเนี่ยอะ
หินมันเกะกะ
ไม่มีใช่ไหม จูบโดดจูบปากต่อหน้ากันเลยเนี่ยจูบปากกันเลย
เห็นไหมล่ะ
ไม่ บังอาจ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 มากข้าจะเอาเรื่องไปทูลฟ้องพระพันวษาให้ทหารมาลากตัวเจ้า
ไปเลย
มานี่
ไม่ไป
มานี่วันทองไปวันทองมานี่ไปวันทองไปวันทองโอ้ โอ้ บังอาจ บัดนั้นจะได้ไปหาทหารนะบัดนี้ ทหารพระเจ้าข้า ไปพาตัวนางวันทองกับไอ้แผนมาให้ข้าพเจ้าหน่อยพระเจ้าค่ะ บัดนั้นทหาร
เฮ้ยมายังไงวะ เฮ้ยปล่อย ปล่อยข้าเลยเว้ยปล่อยเมียข้าปล่อย
ไม่รู้เรื่องกับเขาเลย
ปล่อย
ผมว่าเจ็บจริงนะเนี่ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสุดท้ายก็ต้องมาศาลเหมือนข้า ไม่พังแล้วเว้ย
ไม่พัง
เฮ้ยพังจริงเหรอ
เสียงสดเสียงสด
อ้าวมึงใครล่ะ มายังไง ลูกใครเนี่ย อ้าวคนละตัว ไม่ลอยใช่ไหม เออ เจ้าหน้าที่มาดูหน่อยเด้อ เปิดไมค์ดิโง่เหลือเกินได้แผนโง่เหลือเกินเปิดไมค์เป็น โง่จริงๆเออ
เอาตัวนี้ไหมพ่อ
อ้าวเดี๋ยวท่านพระเจ้าท่านพระพันวษาจะเสด็จมาประทับที่ศาล
เออ จะกล่าวถึงพระองค์ผู้ทรงเดช คืนนิเวศพอจวบคำ ฝีพายลายเล่มมาเต็มลำเรือประจำแห่นแห่เซ็งแส มา พ่อเรือพระที่นั่งประทับที่ ขุนช้างก็รี ลงตีน ท่า ลอยคอชูหนังสือดื้อเข้ามา พุทธโพดงหน้ายึดแคม เรือ
ไม่ใช่ มันก็รอผมหยุดพูด
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
มันวางแผนกันอะไรกันยังไงผมก็พูดต่อไปจนกว่ามันจะออก
นี่อะไรกันอีกแล้วเนี่ย กูจะไปดูนกดูไม้ จะไปชมช้างของกูสักหน่อย หาเรื่องวุ่นวายมาไม่รู้จักจบจากสิ้น นี่อีนางตัวดี
เจ้าค่ะ
ไปอยู่กับคนโน้นทีคนนี้ทีจนกูเวียนหัวไปหมดแล้ว มึงจะเอาทั้งสองผัวเลยหรือยังไง
ก็กะว่าอย่างนั้นแหละเจ้าค่ะ
เออดี มึงไม่กลัวตกนรกบ้างหรือ
แมนอยู่ ขอเดชะพระยามิพ้นเกล้า หม่อมฉันไม่ได้เป็นอย่างที่พระองค์กล่าวมานะเพคะ
มึงยังปฏิเสธอีกเหรอ โอ้ จ้าจ้าเมียจ๋า
พันวษากลัวเมียเว้ย
สี่ครั้งแล้วเนี่ยที่มึงหนีไปหาไอ้แผนมึงก็รู้ว่าไอ้ช้างเป็นผัวมึง
หม่อมฉัน
ผมก็รอเขามาบอก
เออหม่อมฉัน
ก็รอเขามาบอกผมก็ไม่รู้ว่าขับตอนไหน
ลืมเนื้อแล้ว
หม่อมฉันไม่ได้เป็น
เขาไม่ได้แจ้งไว้
ตัวต้นเหตุ
นี่เขาก็เพิ่งมาบอกอะ
ทั้งหมดนะเจ้าคะ
ไอ้ช้างไอ้ช้างหัวโล้น โอ้ยหัวโล้นเยอะ
เมื่อครั้งที่หม่อมฉันตั้งครรภ์ พี่แผนก็ต้องถูกจองจำอยู่ในคุก ส่วนขุนช้างก็ไปบอกกับหม่อมฉันว่า พระมีพระราชโองการไปหาหม่อมฉันให้หม่อมฉันไปอยู่กับขุนแผน หม่อมฉันจึงมิกล้าขัดรับสั่งได้ไหมคะ
ไอ้ช้างหัวโล้นนี่มึงบังอาจทำตัวเยี่ยงโจรใช้อำนาจวาจาสิทธิ์มาจากไหนถึงได้กล้ากระทำเยี่ยงนี้
พระอาญาไม่พ้นเกล้าพระเจ้าค่ะกระหม่อมผิดไปแล้วพระเจ้าค่ะกระหม่อมมีความประสงค์ที่รักนางวันทองมากเสียเหลือเกินพระเจ้าค่ะถึงแม้นางวันทองจะกลับไปอยู่กับไอ้แผนก็ตามแต่กระหม่อมก็ไม่ได้รังเกียจส่วนลูกชายของไอ้แผนกระหม่อมก็รักประดุจลูกพระเจ้าค่ะ
โกหกไอ้หัวล้าน
ก็พูดจริง
แกคิดจะฆ่าฉันตั้งหลายหนแล้วดีนะที่ผีพายมาช่วยไม่งั้นฉันคงตายไปนานแล้ว พระองค์อย่าไปเชื่อมันนะพระพุทธเจ้าข้า
สีแสง
ลูกพายพูดถูก ไอ้ขุนช้างมันเป็นตัวทำลายครอบครัวของกระหม่อม เรื่องที่เกิดขึ้นทุกๆครั้งก็เป็นเพราะมัน มันเป็นตัวยุ่งสารแหนทำทุกวิถีทางที่จะพากผัว พากเมีย พากแม่ พากลูก ไอ้คนใจดำ
ใจแดงเว้ยไม่ได้ใจดำเว้ย
พอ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 พวกมึงไม่ต้องมาเถียงกัน โอ้ใจเย็นๆแม่น้อง โอ้ยพี่ยังแข็งแรง กูไม่ได้พวกมึงตอบ เอออีวันทอง
เจ้าค่ะ
มึงถูกฉุดไปถึงสิบแปดปีอ่ะทำไมมึงถึงกลับมาได้ใครไปรับมึงมา
คนพระพุทธเจ้าค่ะ
แต่ อีน้อยแต่ทหาร
ครั้งครั้งนั้น จะหมื่นไว้ลูกชายของหม่อมฉันไปรับมาเจ้าค่ะ
อืม
แต่ใช่ว่า รับมาแล้วพี่แผนจะล่วงเกินอะไรหม่อมฉัน ก็มีแต่หม่อมฉันนี่แหละค่ะ ล่วงเกินพี่แผน ขอพระองค์ทรงเมตตาชีวิตหม่อมฉันอยู่ใต้พระบาทแล้วเพคะ
ไอ้หมื่นไวย มึงนี่ทำอหังกราใจกล้าบ้าบิน คิดว่าบ้านเมืองไม่มีคือมีแปรหรือยังไง ถึงได้ทำตามใจตนเองขนาดนี้ถ้าเกิดมีการฆ่าฟันกันตายไม่เดือดร้อนทั้งกูอีกเหรอ
แต่กระหม่อมคิดถึงแม่ อยากให้แม่มาอยู่ด้วย ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ขุนช้างก็เจ้าเล่ห์เพทุบายเหลือเกิน จึงต้องใช้วิธีนี้พระเจ้าค่ะ
ขอเดชะพระอาญามิพลเกล้า หลังจากที่พายงามพานางวันทองมาหากระหม่อม กระหม่อมก็ไม่ได้ล่วงเกินนางเลยจริงไหมจ๊ะที่รัก
ใช่จ้ะ
ต่อหน้าต่อตากูเลยพวกมึงอย่าให้ออกจากฉันเลยนะ
เพราะว่าข้าพระพุทธเจ้ารักนางวันทองมาก และพระองค์และข้า ก็ไม่ได้ขัดรับสั่งของพระองค์แต่ประการใดพระพุทธเจ้าค่ะ
อืม พวกมึงน่ะหยุดพร่ำกันได้แล้ว กูจะถามอีวันทอง ว่ามึงจะเอายังไง เออแต่ก่อนกระนั้น ถ้าพวกมึงสองคนอยากได้แม่อยากได้เมียมึงคืนมามึงไปนู่น ศาลไข่ฟง
มันไกลพระเจ้าค่ะ
ไปฟ้องเอาแม่มึงมานี่อะไรกันทำให้แม่มึงต้องมีราคี ทำอย่างนี้ใช้ไม่ได้
ตอนให้ดอกไม้นางในวรรณคดี แล้วอย่างนี้ใครได้ดอกไม้เยอะ ชนะอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวถึงไหนเลย วันทองจ๋าวันทองรักพี่นะจ๊ะวันทองกลับมาหาพี่นะจ๊ะ
แบบนี้มาสองสามงานแล้ว งานที่ไม่มายืนแบบ
พี่รักวันทองมากเสียเหลือเกินข้าทาสบริวารเงินทองทั้งหลายพี่ก็จะให้วันทองทั้งหมดไม่ให้ขาดตกบกพร่องอย่าไปอยู่กับไอ้แผนไอ้หัวไอ้สักกระเบือหัวสัมสงอะไร บ้าเปล่าบ้าเปล่า
อะไรล่ะ
มันก็จนจนไปอยู่กับมันได้ยังไง กลับมาอยู่กับพี่นะน้องวันทองจ๋า หาหาทหารนะ
ทานดาบหลุด
แม่จ๋ามาอยู่กับหนูนะแม่ หนูจะดูแลแม่เองพ่อแผนก็จะมาอยู่ด้วยกัน อย่าไปอยู่กับไอ้ช้างหัวล้านมันเลยแม่
ใช้ใช้ใช้ตัวนี้แหละ
ใช่แล้ววันทอง
ตอนจะกลับค่อยดึงไป
มาอยู่กับพี่นะจ๊ะ พี่จะดูแลน้องเป็นอย่างดี เงินทองจะไม่ให้ขาด
จริงเหรอจ๊ะพี่จ๋า
เดี๋ยวพี่ไปปล้นมาน้องไม่ต้องกลัว พี่รักน้องมากนะจุบุจุบุ
อีวันทองมึงไม่ได้ยินที่กูพูดหรือยังไง
ได้ยินเจ้าค่ะ
มึงจะยังไงก็ว่ามา
หม่อมฉัน หม่อมฉันก็รักพี่แผน เพราะพี่แผนน่ะเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับหม่อมฉันมาอดอดอยากอยากถึงแม้ว่าพี่แผนจะหลายใจหลายเมียไปบ้างอาจจะมีบ้างที่มีผัวเป็นบางเวลา
อืม เออ อ๋อ
แต่คงไม่ใช่เรื่องจริงหรอกใช่ไหมใช่ไหมจ๊ะพี่แผน
แค่สองสามคนเองจ้ะ
ชิบหาย
จะหมื่นวัยก็เป็นเลือดในอก หม่อมฉันก็รักเท่าๆกับพี่แผน ส่วนขุนช้าง
จ้า
ถึงแม้จะอ้วนลงพุงหนัก
นี่
เกินร้อย
โอ้ยปากหมา ก็ปากหวาน
หัวล้านหัวโล้นกระหม่อมบางไปบ้าง
หัวโล้นเยอะนะ
แต่พี่แต่ขุนช้าง ก็ไม่เคยดุด่าว่ากล่าวหม่อมฉันให้ขุนข้องเคืองใจ เงินทองก็ทาสบริวารก็มีให้หม่อมฉันใช้เพคะ
ถูกต้อง
อีวันทองมึงจะเอายังไงแน่เนี่ยมึงจะเอาทั้งสองผัวเลยหรือยังไง
สิบก็ดีเพคะ
มามึงนี่นะ มึงนี่มันต่ำซะยิ่งกว่าสัตว์สมสู่ไม่เลือก ไอ้ช้างไอ้แผน
พระเจ้าค่ะ
มึงไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์มัน กูจะหาเมียใหม่มึงเอาที่สวยกว่าเป็นถมเถไป
จริงหรือพระเจ้าค่ะ
เอาไปคนละสิบคน
ผมขอร้อยได้ไหมครับพระพุทธ
พอ
เอาไปเลย
เจ้าค่ะ ขอบคุณพระพุทธเจ้าค่ะ
ส่วนไอ้หมื่นไวย มึงไม่ต้องไปนับถือมันเป็นแม่อีกต่อไป ทหาร เอามันไปตัดหัวเสียประจาน
พระองค์หยุดก่อนพระเจ้าค่ะ
ลายเลือดตกถึงแผ่นดินก
ใจเย็นพระพุทธเจ้าค่ะ
ู
พระองค์ได้ปล่อยใครหม่อมฉันด้วย
พระองค์ได้โปรดลงมา ไอ้หมาแดงมาทองของข้าเป็นพระองค์พระเจ้าค่ะ
โปรด โปรด
พ่อบายก็จะตายลงท้องดินเอ่ยพินนามาแม่
วันทองพี่ วันทอง เฮ้ย
จะขอ ชม เกิดมาไม่เหมือน
จากพี่ไปนะ พี่รักน้องมาก
กับเขา
จะจากพี่ไปเลย่
อื น มิได้อื่นเชยชิด
เฮ้ยปล่อยกู ปล่อย
แม่วันทอง
สนิทนะ สนม แต่น้อยน้อยลอยเลี้ยวไปตามลม
วันทอง วันทองของข้า
ต้องตรอมตรมขาดแม่แต่เจ็ด
วันทองของข้า
ปี
แม่จุ๊บเลยแม่จุ๊บเลย
ให้แต่เฝ้า ทุกถึงขนึง หา นึกว่าแม
วันทอ่ ง
จะไม่ได้
เมียรักของพี่
เห็น
แม่วันทองจ๋าแม่แม่วันทอ
พี่ เจ้าก็ไม่
ง
สูญหาย
แม่
ว่าไอชีวี
รัวครับรัว
กลับมาได้เผาผ
แม่วันทอี ง
ของมาร
วันทอง
ได้ มิเสียแรงฟักปูมอุ้มเนื้อทอง ข้ามหนองแนวเข้า ลำเนา ป่า อยู่ในท้องก็เหมือนเพื่อนมารดา ทนทุกเวทนา ในป่า ชัด พาแดดแผดฝนทนลำ บา ปิงก็ท่ากรานริน มันกิน กัด น้ำในไฟ เที่ยว เที่ยวเลี้ยว รัด แม่คอยปัดระวัง ให้แต่ ในคัน พอพาขี่มา ไม่ ขับควบ ขยับอยู่อวบกลัวเจ้า จะวาด วัน พาแดดแผดเผา เข้ารบพนา วัน จะอ่อนผ่อนพัน ลงกิน น้ำ คอย
ยังไม่จบ
กืนแต่พอคืนไม่กืนหนัก กลัวลูกจะสำลัก ทุกเช้าค่ำ
อย่า
เมื่อเขาส่งลงมาต้องจองจำ แสนละกรรมก็ระวังจะนั่ง นอน ด้วยเป็นห่วงบ่วงใยในลูก รัก จะเดินหนักเกรงท้องขยัก ขย้อน จะนั่งหนักเจ้าจักอนาทร ครั้นนอนนักกลัวจะเหนื่อย อนาถ ตัว เจ้าคอด
ยัง
รอดแล้ว เจ้าคอด รอดแล้วจึงคลาย ใจ เจ้าถนอมกล่อมไกว พอทูล หัว เจ็ดปีแม่ประคองไม่มองมัว
โอเค
ขุนช้างชั่วลูกรัก
วันทอง
ไปลับ ตา
วันทอง
เขาตีต่อยปล่อยลงดงชัก กุศลตัดให้เจ้าคืนฟื้นเห็นหน้า พอเห็นแล้วก็ต้องพราก
อย่าจากพี่ไปเลย
จากมารดา
อย่าเลย
วันทองสุดที่รักของพี่
แม่วันทอง
แต่นั้นมาช้านานจึงผ่าน พบ เมื่อเวลาเข้าฆ่า แม่คอขาด ไม่อนาถไม่น่าจะแล เห็น เจ้าดูหน้าเสียแต่แม่นั้นยังเป็น ย นึกถึงจะได้เห็นหน้ามารดา พระพางนางกอดพระหมื่นไวย น้ำตกไหลซบเศร้า ไม่เงยหน้า ง่วงหลับฟุบลงกับพระสุธา กอดลูกยาแน่นิ่ง ไม่ติง กาย
รัวสามรอบ รัว แม่วันทอง แม่วันทอ
ทองของพี่
ง แม่วันทองจ๋า
ทองน้องรักของพี่ วันทอง
อเพชรฆาต
สัตว์ทั้งหลาย
แม่วันทอง เรียกรถพยาบาลมาหน่อย ใครมีรถพยาบาล มานั่งมองกันตาปิ๊บปิ๊บ
เรียกตำรวจก็ได้
โอ้
หนึ่งเก้าหนึ่ง
แม่วันทอง ไม่สงสารแม่วันทองกันเลยนะ แม่วันทองจ๋า
วันทองน้องรักของพี่ วันทอง
บัดนั้น
ไม่
วันทอง
ไม่
เออ